ฐานที่เขาใช้เอาไว้ปล่อยโดรนน่ะคุณผู้ชมไอ้โดรนพลีชีพที่มันทำเอาชาวบ้านเราหวาดผวายามกลางค่ำกลางคืนกลัวมันจะวิ่งเข้ามาใส่แล้วมันก็จะบึ้มเลยเจ้าหน้าที่พยายามจะล็อกเป้านะคะว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปเจอว่ามันอยู่ตรงพื้นที่ของจุ๊บโกกีงั้นก็ต้องเอาไปสักจวบหนึ่งค่ะ
อืม
อาคารข้างๆยังดูเป็นทรงอยู่เลย
อ่า
ไหนๆก็จัดแล้วอ่ะเอาพื้นที่ตรงนี้ให้มันราบคาบเป็นหน้ากลองไปเลยค่ะนี่ถือว่ามันสร้างอยู่ในพื้นที่จุดสูงเหมือนกันนะคุณผู้ชมหลังคาเป็นรูแล้วน้องกิ้งยังจะเอาอะไรอีกพี่ๆเขาฝากมาถาม
เออ โอ้มันต้องเอาให้เหมือนไอเนี่ยโอเสม็ด
เออ
เออเอาให้เหมือนอะไรนะ เค เค พาร์คชเวโกโก
อันที่มันไม่สามารถจะกลับเข้าไปทำอะไรได้อีกอ่ะ
ให้มันไม่เห็นเป็นตึกแล้วอ่ะ
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวใจเย็นๆรอก่อนเดี๋ยวไฟมันก็ลามไปเองค่ะจุดนี้ที่ว่าที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะคะนี่คือสภาพของกาสิโนจุ๊บโกกีเป้าหมายทางการทหารเลยเพราะว่าตอนนี้นอกเหนือจากที่มันจะเอาไว้ซ่องสุมพวกอาวุธยุทโธปกรณ์มันเป็นแหล่งที่เอาไว้เก็บโดรนโจมตีด้วย
เออ อืม อืม
โดรนกามิกาเซ่อะไรทำนองนั้นนะคะอยู่ในพื้นที่ของช่องสายตะกูอำเภออุดรมีชัย จังหวัดอุดรมีชัยของเขาที่ตรงกันข้ามกันกับบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะซึ่งที่ปล่อยลงไปดูจากภาพตอนแรกนึกว่าหย่อนไข่
อืม
ไม่ใช่นะจ๊ะรถถังค่ะ
โอ้ฮะ
โอ้ยิง
รถถังฝั่งเรา
โอ้โหแม่นมากนะเพ่ราะรถถังเวลายิงมันจะมีวิถีวิถีโค้งใช่ไหมต้น
ใช
ใช่ฮะต้อง
เออ
โอ้โ
คำนวณวิถีโค้งนะ
นี่แหละล็อกเป้าแม่นๆแล้วก็จัดใส่ไปเลยค่ะ
ห เออ
รถถังฝั่งไทยเนี่ยแหละคุณผู้ชมเป็นคนจัดให้พี่เขาบอกว่าเห็นแต่ภาพบางคนบอกว่าโอ๊ยมันยังไม่หมดเลยหมดเชื่อพี่เหอะเขาบอกว่ามันใช้งานต่อไม่ได้แล้วดีค่ะพี่จัดให้มันพังราบไปเลยเพราะว่านอกเหนือจากเรื่องของการที่มันจะเอาอาวุธหรือว่าเอาโดรนมาบินใส่เราอะถ้าเกิดปล่อยเอาไว้อนาคตมันก็เปิดเป็นบ่อน
อืม อืม
ทำลายชาติคนข้ามไปเล่นมีแต่เสียกับเสียรวมไปถึงเป็นสแกมเมอร์มาหลอกคนไทยด้วยกันเองเพราะฉะนั้นปฏิบัติการครั้งนี้ยิงปืนนัดเดียวพี่ต้องฆ่านกให้ตายเป็นฝูงไปเลยค่ะมันจะได้สิ้นซากของแท้แล้วก็จะได้ล้างบางไอ้พวกสแกมเมอร์ไปด้วย
ใช่ อืม ครับ
แม้แต่ว่า นะเราก็อยากเห็นความแบบราบแต่พี่เขาบอกมันเป็นรูแล้วหนูเอ๋ยมันเป็นรูหมดแล้วใช้การไม่ได้แล้วมันแค่ยังคงขึ้นโครงอยู่เฉยๆเห็นไหมคุณเห็นรูด้านข้างป่ะ
เออ อ๋อ เออ อ๋อเออเออ
พรุนหมดแล้ว
มันมีแรงอัดไง
ปั๊ม
เออยังไงก็เสียหายนะครับอ่ะไปดูต่อกันในพื้นที่ชำรากที่จังหวัดตราดกันหน่อยก่อนที่จะมีการประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวเนี่ยจุดยุทธศาสตร์อย่างบ้านชำรากกองทัพอากาศได้ส่ง
เข้าไป
เอฟ สิบหก ไปทิ้งทวนนะครับคุณผู้ชมทิ้งทวนยังไงทิ้งทวนก็คือจะไม่ให้เอากลับมาเนี่ยรุกคืบเข้ามาบริเวณพื้นที่เขตบ้านสามหลังได้อีกแล้วจุดนี้พอทิ้งบอมลงไปตุ้มเดียวถ้าเกิดเป็นฝั่งกัมพูชาเนี่ยคงจะตกใจแต่พอเป็นชาวบ้านฝั่งไทยโอ้โหส่งเสียงเฮลั่นเลยครับ
ครับ
โอ้
เสียงชาวบ้านเอาเข้าจริงเฮดีใจนะเพราะว่าคือพอรู้ว่า เอฟ สิบหก ไปปฏิบัติภารกิจแล้วเห็นกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมานั่นแปลว่าได้หย่อนไข่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมกองทัพอากาศไทยบินปฏิบัติการเสิร์ฟไข่ยามเย็นครับบึ้มใส่บริเวณฐานจอมมวยจุดนี้เป็นฐานของทหารกัมพูชาหย่อนไข่ไปจุกๆสี่ลูกด้วยกันปรากฏเป็นควันสีดำลอยขึ้นมาจากบนภูเขาตรงนั้นเลยอันนั้นน่ะฝั่งเขมรแล้วเป็นควันที่ออกมาจากฝั่งเขมรแปลว่าเราทิ้งบอมใส่ลงไปตรงฐานจอมมวยที่เขาล็อกเป้าเอาไว้เรียบร้อยเป็นแนวเดียวกันกับบ้านสามหลังที่อยู่ตรงข้ามกันกับแนวปะทะนะครับซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์บ้านชำรากอยู่ในพื้นที่ตำบลชำรากอำเภอเมืองของจังหวัดตราดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทิ้งทวนเมื่อวานนี้เลยช่วงเย็นๆสี่โมงเย็นครับแล้วนี่เป็นปฏิบัติการก่อนที่จะมีการยกเลิกเคอร์ฟิวในห้าอำเภอของจังหวัดตราดนะครับก็ประกาศออกมาพลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดลงนามยกเลิกประกาศห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานหลังจากเจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์ได้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนแล้วก็ให้การดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยได้กลับมาปกติเร็วที่สุดเท่ากับว่าการยกเลิกเคอร์ฟิวเนี่ยก็เป็นการประกาศชัดว่าไทยเข้าควบคุมพื้นที่ได้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เคอร์ฟิวมันลำบากมากนะ
ค่ะ
ทำให้พี่น้องประชาชนออกไปไหนไม่ได้จะเพื่อความปลอดภัยก็ต้องเป็นแบบนั้นแต่ว่าเมื่อวานนี้ในพื้นที่ตราดก็ยกเลิกเคอร์ฟิวไปแล้วนะครับ
พาไปดูภารกิจของเครื่องบิน เอฟ สิบหก กันหน่อยนะครับรอบนี้หย่อนไข่ทำลายฐานคลังอาวุธในพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัยครับลงเป้าหมายแม่นยำระเบิดตุ้มพังราบเป็นหน้ากลองแต่ฝั่งเขมรถามว่าสู้ไม่ถอยเหมือนกันใช่ไหมคำตอบคือใช่เพราะว่าทันทีที่ เอฟ สิบหก หย่อนไข่ปะทะลงไปแบบนั้นฝั่งเขมรก็รัวยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่ไทยไม่ยั้งเช่นกันครับ ฟังกันชัดๆเลยนะฮะตั้งแต่เสียงของ เอฟ สิบหก ที่บินแหวกอากาศเข้าไปดังกระหึ่มทั่วน่านฟ้าหลังจากนั้นมีเสียงระเบิดตุ้มตามมาครับเป็นนาทีปฏิบัติการทางอากาศของกองทัพนะครับส่ง เอฟ สิบหก ไปทิ้งระเบิดเป็นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ทำลายฐานที่มั่นแล้วก็คลังอาวุธเป็นคลังกระสุนปืนใหญ่ของฝั่งเขมรนะครับในพื้นที่แนวหน้าเลยติดกับจังหวัดอุดรมีชัยของเขมรหลังจากนั้นมีเสียงระเบิดเนี่ยต้มต้มต่อเนื่องกันมาทันทีที่ไทยเปิดปฏิบัติการด้วยการใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก ทิ้งระเบิดทำลายฐานที่มั่นแล้วก็คลังอาวุธฝั่งเขมรนะครับเขมรตอบโต้รัวใส่ฝั่งไทยเช่นเดียวกันจัดเอาอาวุธของเขาที่รัวใส่เราทุกวันอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ฮะนี่ก็รัวใส่มาตกอยู่ในพื้นที่อำเภอกาบเชิงโดยที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดยืนยันนะครับว่ามาตกใกล้ๆจนมันส่งผลให้เกิดแรงอัดเนี่ยหรือ shock wave นะสั่นมาถึงกล้องวงจรปิดจุดนี้เลยครับ โอ้โห ถ้าถึงขนาดว่าแรงอัดเนี่ยมันทำกล้องสั่นได้แปลว่าจุดที่มันตกนั้นคือใกล้บ้านคนเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใกล้ชุมชนเลยนะครับเอาแต่เหตุการณ์นี้เนี่ยยืนยันว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับส่วนอีกหนึ่งคลิปเป็นหลักฐานชัดเจนเลยว่าทหารไทยเข้ายึดพื้นที่ปราสาทคณาในจังหวัดสุรินทร์แต่กองทัพเขมรเนี่ยพยายามจะเอาคืนฮะมันแค้นครับคุณผู้ชมมันก็รัว บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยต่อเนื่องหวังจะยึดพื้นที่ปราสาทคณาคืนจากทหารไทยให้ได้แต่ฝั่งไทยใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้ไปไม่ยั้งเช่นกันครับ ฟังเสียงกันปะทะกันแบบนี้แล้วแปลว่าจุดไหนก็ตามแนวรบไหนก็ตามที่แม้ว่าเราจะยึดคืนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่วางใจไม่ได้เลย
เจ้าคืน
อืม
เออยังต้องปักหลักเพื่อที่จะพิทักษ์พื้นที่อธิปไตยของไทยเอาไว้เพราะว่าเขมรก็พร้อมจ้องจะเอาคืนตลอดเวลาเลยครับ
จังหวัดอะไรนะสุรินทร์